คำเตือนอีกแล้ววะเฮียทุกช่องต้องมีแหละ อันนี้ตั้งใจเขียนผิดเองแหละไม่ต้องห่วง คลิปนี้มีเนื้อหาที่เอ่อ เอ่อจะพูดว่าอะไรดีนะ ค่อนข้างจะลามกหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วก็เอ่อดูธรรมะธรรมโมบ้างนะนะ ส่วนต้นฉบับผมอาจจะไม่ได้ทิ้งลิงก์นะครับ ก็นั่นแหละครับสาเหตุที่โดนบล็อกไปหนึ่งสัปดาห์เพราะเนื้อหาในลิงก์มีสื่อภาพลามกจกกระเปดหัวดอมึงเถอะไอ้เหี้ยนั่นลิงก์ต้นฉบับเขาพวกมึงแค่คิดไปเองไอ้สัตว์ นี่สรุปกูมาพากย์ไทยหรือว่าพากย์นรกกันแน่เนี่ยเอาพากย์ไทยพากย์ไทยอะไรเออแต่ว่าไปกันเลยดีกว่าครับพี่น้องเสียเวลาไปเยอะแล้วสามสิบวิแล้วโว้ยไป
นี่คุณหมาป่า ช่วยกินฉันหน่อยสิ
เฮ้ยรู้อะไรไหม ฉันเป็นหมาป่าหมาป่าเชียวนะกล้าดียังไงพูดแบบนี้ รู้ไหมว่าช่วงนี้แค่ไหนแล้วที่ตอนนี้ฉันอารมณ์ดีอยู่พอดีรีบกลับบ้านไปหาแม่เถอะ
อืม ถ้างั้นกินฉันตอนอารมณ์ไม่ดีแทนก็ได้นะ
เฮ้ยเจ้ามาดิ ฟังหน่อยสิตอนคนอื่นก็พูดนะ
ฉัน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 เดียวดายไปโดยตลอด คุณพ่อคุณแม่และก็คนอื่นก็ถูกหมาป่าจับกินไปหมด นั่นทำให้ ฉันไม่อยากเดียวดาย เลยคิดว่าถ้ามีใครสักคนมากินฉันแล้วก็
<laughs> ฟังดูโง่นี่นะ นี่อย่าทำให้ฉันกลายเป็นจุดฆ่าตัวตายของเธอสิใครที่ได้ยินแบบนั้นก็เศร้ากันพอดี
หา เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมาป่า
ไปหาคนอื่นไปชิว
รอเดี๋ยว เออ
ๆเยอะเออ เยอะ เยอะเออ เฮ้ย
เอ๋ ว้าวฟองเต็มไปหมดเลย
นี่อยู่นิ่งหน่อยได้ไหมเดี๋ยวก็ล้างไม่ทั่วหรอก
<laughs> แต่ว่ามันสนุกมากเลยนะ หาตรงนั้น
ฮะมีอะไรกับฉันหรือเปล่าอะ
หาง อย่าไปจับหางฉันสิ
เอ๊ะโทษทีนะเจ็บตรงไหนหรือเปล่านะ
มาไม่ขนาดนั้นหรอกมันแค่ทำให้รู้สึกดีแปลกๆนะ จะว่าไปเลิกจับได้แล้วนะ
อ่าน่าสนุกดีนี่
เออ
เจ้าบ้าไหนบอกให้ฉันเลิกจับไงรู้สึกดีเหรอ
เออไม่ไม่หยุดมมัน
เออน่าสนใจนี่
มไม่อะ พอพอพอได้แล้ว <laughs> คนฉันมันรู้สึกแปลกๆอะพอเถอะ
ฮะฉันแค่ เออจะว่านี่อย่าพูดด้วยน้ำเสียงแบบนั้นสิเดี๋ยวฉันก็เผลอทำสิ่งที่ไม่ควรทำซะได้
อ่าเจ็บ
เฮ้ยพอเสื้อผ้าแห้งก็รีบใส่หัวออกไปจากบ้านฉันสักที
อ่า อืม ฉันหิวข้าวจังเลยอะ
แค่นี้ไม่ต้องร้องกันก็ได้มั้ง
ว้าวคุณหมาป่าเป็นคนใจดีจัง
กินเสร็จแล้วก็รีบไปไหนก็ไปไป
เพื่อเป็นการตอบแทนช่วยกินฉันหลังจากนี้ได้หรือเปล่าอ่ะ
ฉันไปพูดกับเธอไว้ว่ายังไงฮะ ฉันจะไม่กินเธอฉันไม่หิวเว้ย
เอ๋ทำไมอ่ะไม่ชอบกินเนื้อกระต่ายเหรอหรือชอบไก่มากกว่าเนื้อฉันก็ยังนุ่มอยู่นะเพราะฉันยังเด็กอยู่เลยรู้ไหม
เจอเออยังสดอยู่ด้วย ไปหาหมาป่านักเลี้ยงเลี้ยงตัวอื่นให้มากินเธอเถอะป่านั้นน่ะมีแต่หมาป่าเต็มไปหมดเลยเธอก็รู้นี่นี่
หืม เห็นไหมคุณเป็นตัวร้ายที่ใจดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย
เออก็ก็ได้
นั่นทำให้
ทำให้อะไร
ง่วงนอนจังเลย
โอ้โอ้ยแล้วจะมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย อ่า เฮ้ยเอาไงดีล่ะทีนี้ โอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย ถ้าพรุ่งนี้จะเป็นแบบนี้อยู่ฉันจะไล่เธอออกจากที่นี่แล้วนะ กินฟรีแถมนอนฟรีอีกต่างหาก เออ เออ แม่ ฮะ เฮ้ย เออ เออเยอะน่าน่าน่ารัก เฮ้ยนี่ฉันกำลังคิดทำอะไรอยู่นะ ขอขอสักหน่อยเถอะนะ หืม เยอะเออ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 นอนนอนสบายไหม รู้แล้วอยากกินฉันละสิ เลยลองชิมฉันดูใช่ไหมล่ะ เพราะยังไงลึกๆคุณก็อยากกินฉันอยู่แล้ว เออฮะมันมันไม่ใช่เรื่องนั้นซะหน่อย งั้นนี่เลยจัดการฉันต่อเลยสิ อืม คุณ เหรอ ได้สิ ได้เลย ถ้าพูดอย่างนั้นแล้วก็ฉันก็จะกินนาย จริงเหรอ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เป็นอะไรกัน เฮ้ย ทั้งวันเลยวันเนี้ย
หลังจากที่เออเออ วันพระวันเจ้าไปวิทย์กันเลยนะก็เสร็จแล้ว อ๋อฮะอรุณสวัสดิ์ คนโกหก เออ คุณไม่เห็นจะกินฉันสักหน่อยเลย คุณเอาแต่ทำเรื่องแปลกๆอยู่ได้ คนบ้า แหมแหมแหมฉันก็กินเธอไปแล้วนะ อร่อยซะด้วย ยังไงซะ ฉันก็ยังคงเดียวดายต่อไปสินะ แค่กินให้ตายตายไปก็พอแล้ว ฮะ เออ แล้วถ้าเธอมาอยู่กับฉันล่ะ เป็นยังไง ฮะ จริงเหรอ อืมฮึแต่คุณหมาป่าเป็นคนขี้โกหก หรือว่ายังไงกันแน่นี้นะ ยังคิดแบบนั้นกับฉันอยู่อีกเหรอ นี่ฉันสุภาพกับเธอแบบสุดๆแล้วนะ เธอน่ะ จะไม่ได้เจอผู้ปีศาจแบบนั้นที่นี่หรอกนะ จะไม่มีใครมากินเธออีก ดังนั้น ต่อจากนี้และตลอดไปฉันจะอยู่ข้างเธอ จนกว่าเธอจะหายเศร้าและไม่เดียวดายอีกต่อไปนะ เออ อืม รอบหน้าฉันขอเป็น เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่เอาด้วยนะ จบจ้า